ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยเรานำเสนอข่าวพี่โจโชเฟอร์แท็กซี่ที่เอาน้องเควัย
ครับ
7 เดือนลูกชายเนี่ยนะมาเลี้ยงอยู่ในรถแท็กซี่ด้วยแล้วก็โอ้โหคนคอมเมนต์มาเยอะมากคือเรานำเสนอไปแล้วนะว่าพี่โจเนี่ยแกไม่รับเงินบริจาคแต่ว่าอยากเลี้ยงลูกอยากดูแลลูกเองเพราะว่าไม่มีตังค์จ้างพี่เลี้ยง
ครับ อ่าฮะ ครับ ใช่ฮะ แล้วก็ขอความเห็นใจจากผู้โดยสารให้เข้าใจด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วนี่ล่าสุดเลยนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปเจอพี่โจมาเนี่ยเมื่อกี้ค่ะเมื่อเช้าเนี้ยซึ่งพอไปพูดคุยกับนายกิตติพงษ์จินดาวงศ์หรือว่าพี่โจเนี่ยนะคะก็เป็นตอนที่ดูสิ
ครับ
<laughs> ตายแล้วอุ้มน้องเคออกมาให้ดูด้วยคือมาส่งผู้โดยสารแถวปากเกร็ดแล้วก็ตอนนั้นน่ะกำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สให้กับน้องเห็นไหมเวลาเขาจะเปลี่ยนแพมเพิร์สก็ต้องไปเบาะหลังอ่ะแล้วนี่อู้ตายแล้วเป็นพ่อที่เปลี่ยนแพมเพิร์สเก่งนะเพราะเลี้ยงลูกเองนะคะซึ่งพี่โจเขาก็บอกว่าผมต้องพาลูกออกมาเลี้ยงในรถแท็กซี่เนี่ยย้ำนะไม่ได้ต้องการที่จะเรียกร้องความเห็นใจจากผู้โดยสารคือผมก็ดูข่าวบ่อยผมก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดผมไปฝากพี่เลี้ยงเนี่ยเขาจะใจร้ายไหมเขาจะตีลูกเราหรือเปล่าเขาจะรักลูกเราเหมือนอย่างที่เรารักไหมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากเห็นพัฒนาการเขาในทุกวันเลี้ยงเองเนี่ยแหละดีที่สุด
มาไม่พี่พอจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งหรือรอให้เขาเต็ม
แล้ว
อ๋ออื้อเต็มแล้วร้องเลย
คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยภรรยาของพี่โจเนี่ยเขาไปทำงานก็ไม่มีเวลาดูแลลูกไงคะ
แล้ววันหนึ่งเปลี่ยนกี่ครั้งอ่ะ
ดังนั้นก็ภาระก็มาตกอยู่ที่พี่โจแต่พี่โจบอกว่าภาระ
3 ถึง 4 ครั้งฮะ
เหรอ
นี้ผมเต็มใจ
แล้วเรากลับเข้าบ้านตอนกี่โมงอ่ะหลังจาก
แล้วดูสิแหมเปลี่ยนแพม
เลิก
อ่า
เพิร์สให้กับน้องแบบคล่องแคล่วเลยนะคะเอาฟังพี่โจหน่อยค่ะ
บางวันก็ 2 ทุ่มบางวันก็4 ทุ่มแล้วแต่จังหวะ ครั้งอ่ะเคยเจอนะครับคือ
อืมอืม
เขาถามว่าค่านมน้องกล่องเท่าไหร่ผมบอกว่า
อืม
คือ278 บาทเขาก็ให้มา300ค่ารถต่างหากนะฮะ
อืม อืม
คือผมพูดตรงๆผมไม่ได้ขอเขาเขาตั้งเต็มใจให้อย่างเงี้ย
เนี่ยบางคนก็เวลาจ่ายค่าโดยสารก็ให้เกินละค่ะดีจังเลยซึ่งพี่โจบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยนะที่จะเอาลูกมานั่งรถด้วยเนี่ยนะเคยถามภรรยาแล้วว่าเอ๊ะเราจะเอาลูกเนี่ยไปให้ยายเลี้ยงดีไหมแต่ว่าทั้งพี่โจแล้วก็ภรรยาก็เห็นว่าเลี้ยงเองดีกว่าทีนี้ก็เลยลองน้องอายุ3เดือนเริ่มคอแข็งแล้วอ่ะใส่รถแท็กซี่มาด้วยแล้วตอนนี้น้องก็7เดือนแล้วเนี่ยนะคะแล้วนักข่าวของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมตอนที่เห็นว่านั่งรถแท็กซี่เนี่ยเหมือนกับนักข่าวของเราก็พี่โจขับวนไปแล้วก็เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้พี่โจนะแล้วก็ถามพี่โจหน่อยพี่โจตอนที่ลูกค้าเขาผู้โดยสารเขาขึ้นรถเนี่ยมีบ้างไหมตอนที่อยู่ดีๆน้องเคก็ร้องอ่ะพี่โจบอกว่ามีตามภาษาเด็กอะแหละเวลาเขาร้องก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหิวบ้างจะอึบ้างจะฉี่บ้างแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็เลยถามบอกว่าแต่ว่าช่วงนี้นะพี่โจโควิดมันระบาดจะดูแลน้องยังไงพี่โจบอกว่าพอน้องเขาเริ่มโตขึ้นเนี่ยนะผมพยายามจะเอาหน้ากากอนามัยอ่ะมาให้น้องเคใส่แต่ว่าเด็กไงคะบางทีเขารำคาญเขาก็ดึงออกเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เวลาที่เรียกใช้บริการรถพี่โจเนี่ยเวลาเขาเห็นว่ามีน้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก่อนหน้านี้พี่โจเคยรับผู้โดยสาร4คนคุณผู้ชมแล้วคิดดู4คนน่ะบอกว่าพี่เดี๋ยวพวกเราอ่ะเบียดกันเบาะหลังข้างหน้าให้น้องได้นั่งเถอะแล้วลูกค้าบางรายพอเห็นว่าเอ๊ะพี่โจมีเด็กเขาก็อาจจะไม่ใช้บริการเพื่อไปเรียกรถคันอื่นเพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวก็มีเหมือนกันพี่โจบอกว่าไม่ว่ากัน ส่วนเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่โจเนี่ยนะคะ เราก็พูดคุยสอบถามพี่โจบอกว่าทุกวันนี้อยู่กับภรรยา ภรรยาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแถวแถวบางใหญ่ แล้วพี่โจเนี่ยมีน้องเคเนี่ยเป็นลูกคนเล็กนะ คนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ 12 ปี เรียนอยู่โรงเรียนแถวแถวปากเกร็ด ซึ่งทุกๆวันเนี่ยจะออกจากบ้านตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปส่งภรรยาที่ทำงานก่อน หลังจากนั้นก็ตระเวนขับรถรับผู้โดยสารไปเรื่อยๆ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องอยู่ปากเกร็ดเฉยๆนะ ดังนั้นใครจะเรียกให้ไปที่ไหนเนี่ยเรียกได้เลย ยินดีให้บริการนะคะ